ยังอยู่กับยุ้ยแล้วก็ครูก๊อตและเจซีนะคะอ่ายุ้ยอยากจะถามครูก๊อตอะค่ะว่ามีวิธีการเลือกหรือเทคนิคการเลือกเลือก guitar ยังไงอะคะให้กับให้กับนักเรียนแล้วก็ลูกค้าที่สนใจค่ะ
ก็ส่วนตัวผมใช่ไหมครับผมต้องคิดถึงอ่าเรื่องงบประมาณเป็นหลักเพราะว่าคือ อ่านักเรียนเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่เริ่มหัดมีแบบเก่งขึ้นมาหน่อยนึงหรือแบบคนที่จะจริงจังกับ guitar มากๆเลยอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำไปตามความที่ควรจะเป็นอย่างเช่นเด็กที่เริ่มหัดใหม่ๆเนี่ยผมก็จะแนะนำตั้งแต่ประมาณสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองจนถึงสองศูนย์สามแต่ถ้าเด็กเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเขาจะจริงจังมากอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มชอบจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำสองศูนย์สี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่เขาเล่นมานานหรือว่ารัก guitar จริงๆคือต้องการ guitar ตัวเนี้ยเก็บเลยอ่ะแบบไม่ไม่อยากจะแบบซื้อใหม่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำสองศูนย์ห้าครับ
อืม แล้วคุณเจซีอะคะในฐานะแบบต้อง นำไปใช้ในบนเวทีตลอดเลยขึ้นคอนเสิร์ตตลอดเงี้ยมีการเทคนิคในการเลือกซื้อเอ่อเลือกเลือก guitar ให้ให้เด็กๆยังไง
ก็มี ตามหลักแล้ว ครูการ์ดเขาก็พูดถูกมันอยู่ที่ทุนที่เขามีอยู่ แต่สุดท้ายก็มันอยู่ที่คนชอบเสียงด้วย ว่าเขาชอบสไตล์ไหนเสียงแบบนี้เสียงแบบแหลมไหมเสียงแบบนุ่มไหม
ค่ะ
เสียงแบบเบสดีไหมก็พาโก้เขาจะมีแต่ละรุ่นก็เสียงไม่เหมือนกันไง
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็บางครั้งไม่อยู่ที่ทุนที่เขามีอยู่ถึงแม้ว่าเขามีทุนที่จะซื้อ แพงที่สุดแต่ไม่ใช่เสียงที่เขาต้องการก็เป็นไปได้
อืม
ก็เลยต้องเลือกตามที่คนนั้นเขาชอบแบบไหน เขาอยากเล่นสไตล์แบบไหน
อืม ค่ะ ยอดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ นักดนตรีมือโปรเลยในการช่วยคัดสรร guitar classic ให้กับลูกค้าทุกท่านในต่างจังหวัดอะนะคะ ยังไงก่อนจากกันวันนี้ยุ้ยอยากฟังเสียงของคุณเจสักนิดนึงนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดถึงมากเลยว่าเพลง ที่โด่งเคยโด่งดังมาก่อนก็คือ ขัดใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงอยากให้ปิดท้ายรายการด้วยเพลงนี้ให้พวกทุกๆพวกเราทุกๆคนได้ฟังกันหน่อยค่ะ เชิญฟังกันได้เลยค่ะ